สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ ต้นกล้าต้นกล้า เดี๋ยวย้ายต้นกล้าหน่อย อันนี้ต้นกล้ามะเขือเปราะม่วง นี่ ต้นนี้ ที่เราแกะแล้วก็เม็ดมาโรยๆไว้ เนี่ย ขึ้นมาแข็งแรงดีนะเนี่ย ดินกระถางเนี่ยเราหมักด้วยน้ำหมักเศษอาหารนะ แล้วก็เอาเม็ด มะเขือเปราะม่วงเนี่ยมาโรยๆหว่านไว้ ทีนี้เขาขึ้นมาแน่นขนาดนี้เราก็ต้องเลือก ต้นใหญ่ๆหน่อย ต้นที่ดูแข็งแรง เอามาสัก2ต้น ใส่ไว้ในนี้สัก2ต้น3ต้นก็ได้เผื่อไว้ก่อน เตรียมดิน เหมือนเดิม ต้องเอามะพร้าวสับรองไว้ เวลาน้ำหมักปุ๋ยหมักลงไปในนี้ เนี่ยเขาก็จะสะสมพวก จุลินทรีย์อาหารให้กับต้นพืช ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนเห่าห้าหวนหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา เพลงประจำช่องของเรา มันมีประวัติความเป็นมา เพลงนี้เรากับน้องหนวดช่องเดโชสุอินช่วยกันแต่งนะจ๊ะ เราก็ไปขอยืมทำนองเข้ามา จากช่องน้องอีสาน คนหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตั้งกล้อง เนี่ยเวลาเราปลูกพืชผักอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องขยายเป็น คือปลูกได้ก็ต้องขยายเป็น ทีนี้ พื้นที่เราน้อย เราต้องแยกเฉพาะที่ต้นแข็งแรง เข้าใจใช่ป่ะเราไม่มีพื้นที่อ่ะ เราต้องทำแบบเนี้ยหวานๆโรยๆปรากฏว่าขึ้นมาแข็งแรงดี เพราะฉะนั้น ก็ต้องแยกต้นที่โตๆหน่อย แบบเนี้ยต้นนี้โตหน่อย แล้วก็ เหลือไว้ในกระถางนี้สักประมาณ3ต้น 3ต้นก็ได้ เดี๋ยวเหลือไว้ก่อน เหลือไว้3ต้น โอ้เสียดายเนาะ <laughs> โอ้ยอย่างว่านะดินมันจะร่วนร่วนหน่อยเพราะว่า เราปลูก อยู่ในดินหมักเศษอาหาร นี่ แยกออกมา เดี๋ยวเอาออกมาก่อน เดี๋ยวเราเสียดายก็เสียดายแต่มันต้องทำใจ เอาออกมาเลยแล้วกัน โอ้เสียดายจัง แข็งแรงหมดเลยดูดิ เห็นปะเห็นเศษอาหารไหมเนี่ย โอ้ เสียดายแท้ เสียดายก็เสียดาย แต่มันจำเป็นต้อง ถอนหายใจเนี่ย คนทำสวนคนปลูกผักแบบพวกเราอ่ะ มันต้องทำใจ จริงๆ โอ้นี่ ถ้าเป็นร้านขายนะ ถ้าเป็น ร้านขายต้นไม้ได้หลายต้นเลยอุ้ยตายหลุด เอา เอาออกมา ว่าจะไว้มุมนี้ ว่าจะไว้3มุม อ่ะเอามุมนี้มา สะเทือนนะเนี่ยแต่วันนี้เรานัดเราอัดตอนเย็น โอ้ย คลิปนี้อัดตอนเย็น เอา โอ้โหมันก็แข็งแรงหมดอะดูดิ เอา เสียดายจัง บ่นอยู่นั่นแหละ บ่นอยู่นั่นแหละว่าเสียดายเสียดาย เอา ไหนๆก็ไหนๆนะ โอ้โหเสียดาย บ่นอยู่นั่นแหละเสียดาย มันเสียดายจริงๆอ่ะ เอาดินกลบให้หน่อย มะเขือนี่ เขาจะมีโรคภัยไข้เจ็บเยอะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลดีๆ เพลี้ยไฟลายแดง หนอนชอนใบ แมลงหวี่ขาว สี่ต้นนี้ก็เยอะไปนะนี่ ว้ายเสียดายอ่ะ นะ เอ้ย จะไปจุ่มหม่องไหนดี โอ้ยเสียดายเสียดายแท้ อย่างที่บอกอะหวานๆไป แต่ต้นเดียวก็โอเค แต่กันไว้ก่อนเผื่อเขาจะ ป่วย ลงไปแล้วกัน เราค่อยใช้น้ำหมัก รดราดเขา ปลูกได้ก็ต้องขยายเป็นเด้อพวกเราเนี่ย เลือกก่อน นี่โตหน่อย โอ้ยที่เหลือก็เสียดายเสียดาย <laughs> เป็นธรรมดาของรักการปลูก ใช่ไหมมันเป็นธรรมดาของการรักการปลูก พวกเราจะต้องเสียดาย อย่าลืมนะไปตามอ่านพวกอีเมลที่พี่ยูเขา ส่งมาให้ คนที่รักการปลูกยังไม่ได้ทำช่องก็ทำซะ ทำไปตอนนี้แหละ อนาคตข้างหน้า จะได้มีรายได้ เลี้ยงตัวเองในวัยชรา มียังไงก็มีรายได้มากกว่าที่รัฐบาลให้เราตอน อายุ60 <laughs> นะ บวกไปด้วยบวกทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ รับเงินวัยชรา เอามาใส่หน่อยสิ เสียดายก็เสียดาย บ่นอยู่แน่เสียดาย กองนี้ทั้งกองโอ้ย เสียดายแท้ โอ้ยถ้าเป็นร้านขายนะเนี่ยได้หลายต้นเลยต้นละ20 บาทต้นละ20 บาทเงี้ย ต้นละ20 บาท20 บาท จุ่มเข้าไป รอดไม่รอดไม่รู้ โดยธรรมชาติของเมล็ดพันธุ์พืชเนี่ยเขาโดนความชื้นเขาก็งอกมาเองนะถ้าเขาแข็งแรงนะ เอาแบบธรรมชาติของเขาเลยนะ ดินไม่เป็นกรดเป็นด่าง เขาก็จะแข็งแรง เข้าใจธรรมชาติมันก็ไม่ยุ่งยากแล้ว ถ้าเราปลูกอะไรก็แล้วแต่ ไม่ต้องไปทุบไปบ่ม ไปแช่น้ำ หวานๆ อย่างที่บอก มันมีอยู่สองอย่าง ดินไม่เป็นกรดเป็นด่างจนเกินไป ในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงของ YouTube มันก็จะทำให้พวก เราที่ทำช่องเนี่ยมันได้รับผลกระทบด้วย อดทนกันเข้าไว้ นะจ๊ะ เดี๋ยวเขาจะระเบียบใหม่นะจ๊ะ โอ้โหไอ้ที่เป็น กลุ่มๆเนี่ยเสียดายเสียดายแท้ เอาไปจุ่มมองไหนดีเนี่ยตัว นี่อย่างเงี้ย แกะออกมา หวานไปจุ่มไปตรงไหน นี่เห็นนะ เต็มไปหมดเลย หวานไปตรงไหนที่มีเม็ดอุ้ยมีหนอนด้วยมีหนอน เนี่ยหวานไป ลงดิน เดี๋ยวก็ได้ เมล็ดพันธุ์พืชอะยังไงมันก็ต้องมีเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์มั่งแหละ ทำคลิปไปเรื่อยๆลงคลิปสั้นสลับคลิปยาว ใครที่ยังไม่ได้ไป ยอมรับ ข้อตกลงของพี่ยูในเรื่องการรับรายได้จาก short video ก็ไป กดตกลงยอมรับ ไปกดยอมรับซะนะ ไปฟังเสกสรรช่องเสกสรรปั้น YouTube ก็ได้ เสกสรรปั้น YouTube เขาคุยภาษาเดียวพวกเรา คือฟังแล้วพูดอะไรแล้วเข้าใจง่ายอธิบายง่าย นั่นแหละใครที่อยากเปิดสร้างรายได้อยากทำช่อง YouTube ไปฟังเลย ไปฟัง คุณเสกสรร ปั้น YouTube เขาจะทำเริ่มตั้งแต่ สอนตั้งแต่ลงคลิปเลย โอ้ยเสียดายโอ้ยเสียดายเสียดายจริงๆเสียดายเสียดายนาง เงินข้าง จากจร ถึงพี่มาก่อนถูกเขา จากใจ เสียดาย พูดเสียดายกี่ครั้งนับดินับดิกี่ครั้งละเสียดาย อึ๊บ อ่ะ ใส่หน่อย ต้นจะได้ไม่เอ็นไม่ล้ม แล้วเรามารอลุ้นกันว่าเราจะได้กิน ถ้าไม่หน้าแตกนะ ถ้าคิดว่าจำ โหเราหน้าแตกไปเรื่อยนั่นนะต้นมะเขือม่วง มันไม่ใช่ต้นมะเขือม่วงยักษ์มันกลายเป็นมะเขือเปราะแต่เราไปคิดว่าเป็นมะเขือม่วงยักษ์โอ้ยมันจำไม่ได้ บางทีโรย มาโรยไว้เฉยๆโดยไม่ได้ทำคลิปเข้าใจป่ะ จริงๆอ่ะการ ปลูกอะไรก็แล้วแต่แล้วเราทำคลิปทุกครั้งมันจะจำได้ไง ทีนี้บางสิ่งบางอย่างเอามาโรยไว้ จำไม่ได้ ยิ่งพวกมะเขือเนี่ยมันแยกกันยากมากเลย ตระกูลมะเขือเนี่ย แยกลำบากมากเลย มันเอ็นมันเอ็นเอ็น เอาอยู่ใกล้กันอ่ะ ไม่เป็นไร อยู่ใกล้ๆกันจะได้อบอุ่นไงจ๊ะ สามต้นเลยเฮ้ย ส่วนมากก็ใช้พวกใครไม่ได้ทำน้ำหมักแบบเราก็ใช้ปุ๋ยคอกก็ได้นะจ๊ะเขาแช่น้ำ แล้วรดราดไป ดูแลกันไป แล้วที่เหลือทำไงที่เหลือก็อัดคลิปสั้นไง โอ้โห เฮ้ยเสียดายจัง เสียดายจัง นี่ต้นกล้ามะเขือ นี่คือเดี๋ยวเราจะอัดคลิปสั้นไว้ ได้กี่ต้นอ่ะจริงๆได้เยอะแยะแต่แป๊บลมไม่มีที่ นี่สวยงามไหมจ๊ะ อุ้ยต้นกล้ามะเขือ นะเอาขึ้นปกคลิปก่อน งามแงะเลย งามไหมต้นกล้ามะเขือ มะเขือม่วงมะเขือเปราะม่วง เดี๋ยวก่อนจัดใหม่ถ่ายใหม่ โอ้โหสวยงาม โอเค อันนี้เดี๋ยวเราก็จะถ่ายคลิปสั้น ลงคลิปไปเรื่อยๆนะจ๊ะทุกคน นะ นู่น ว่าจะพาทัวร์ซะหน่อยไม่พาแล้วขี้เกียจ แสงเริ่มน้อยละ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ทุกช่องให้ความรู้หมดเลยไปติดต่อหาซื้อได้ทุกสิ่งทุกอย่าง มีขาย ช่องคุณหน่อยบ้านไร่ของพยอมหญิงเหล็กหญิงแกร่งแห่งบ้านไร่ของพยอมนะช่องเดโชสุขอินมอบลี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น หรือช่อง9ทีละ9เกษตรอินทรีย์น้องเอนะจ๊ะ แล้วก็สาวน้อยทำสวนเห็นอ้อยน้อยไหม นี่อ้อยดำอุ้ยยังไม่ได้แวะไปหาสาวน้อยเลย ไม่รู้เป็นไงบ้างแล้ว มัวแต่ทำมาหากินกันนะพวกเรา อ้อยสาวน้อยทำสวนมีอ้อย แล้วก็น้องบีมีกระท่อม พวกกระท่อม ไปติดต่อหาซื้อได้ น้องบีนี่อย่างขยันเนี่ย เผลอๆอาจจะได้เปิดโรงงานขนมปังนะน้องบีอ่ะ จริงๆรายได้ YouTube เป็นรายได้รองครับท่าน ช่วงนี้พวกเราเป็นรายได้รองหมดแหละ เหรียญมันขึ้นน้อยแล้วก็ลดลงอีกบ้าบอคอแตกมากเลยพี่ยูเนี่ย หลายคนนี่ หลายเดือนแล้วนะไม่ได้รับเงิน 7-8 เดือน ปีหนึ่งยังมีเลย มันแปลกใจถึงที่ว่าซับเพิ่ม คลิปก็ขยันลงกันนะทุกคนนะหลายๆคนเราเห็นขยันลงคลิปแต่ทำไมเหรียญมันน้อยลง แปลกใจไหม แรกๆทำไมเหรียญมันดีดี เหรียญขึ้นดีดี แต่พอโควิดมาเนี่ยร่วงหมด ร่วงจริงๆ แต่ทีนี้เศรษฐกิจมันเริ่มดีขึ้นยัง ถ้ามันเริ่มดีขึ้นแล้วก็ ความหวังของพวกเราคือ เหรียญมันน่าจะดีตาม แต่ตอนนี้มันยังไม่ใช่ หลายคนนี่ลดลงพวกเราด้วย เพราะฉะนั้นขยันลงคลิปต่อไปนะจ๊ะ คลิปสั้นสลับคลิปยาว <laughs> ทำไปเรื่อยจนกว่าจะหมดเรี่ยวหมดแรง สู้ไปด้วยกัน ไปละ เหนื่อย ทำหลายอย่างแล้วเหนื่อย แค่นี้นะเดี๋ยวก่อนมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลา1สมอง2มือทำ จำไว้ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ แค่นี้นะ